นใส่ดินรองพื้น ไม่ต้องไปเอาเคมีใส่นะฮะเอาดินเนี่ยดินธรรมดาที่ ขายตามร้านทั่วไป ใส่สักครึ่งถุงหรือถุงหนึ่งก็ได้
ไอ้ถุงละ
ถุงหนึ่งอ่ะดีฮะเพราะว่าเราปลูกหนึ่งต้นหนึ่งก็สัก2 ถุงพอ เขายังไม่รัด
ขุดลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
โอ้ประมาณ2 คืบได้
หน้า
เราสัก
หนึ่งหน้าจอบได้ไหม
หน้าจอบ
30 เซน
กว่า
30 เซน 40 เซน30
ประมาณ
เซนเนาะ
30 เซน
เซนนะ
30 เซน
มีดอยู่ไหน
ง่ายๆนะครับไม่ต้องไปวิชาการมากนะครับ
ตะแกรงให้เขายังตะแกรงเขายัง
ปลูกง่ายๆ หลังจากนั้นก็เอาต้นพันธุ์มานะครับ
มันมา
แล้วก็
ตัด
กรีด
กรีดถุงข้างล่างครึ่งถุง
ถุงข้างล่างออก
กรีดถุงข้างล่าง ก็จะพบว่ารากทุเรียน
มันมีขอดไหม
มีหลากอันเนี้ย หลากเยอะแยะ
หลากคอก่อน
รากเยอะ
รากเยอะแยะเลย
ตัดทิ้งใช่ไหม
นี่
รากขดตัดทิ้งเพื่อให้แตกใหม่นะครับ ต้องตัดทิ้งนะครับ ไม่งั้นจะโตช้า
ขอ
เอาละอันนี้ก็ปาดอย่างนี้เลยนะปาดอย่างนี้เลย
ไม่ต้องกลัวรากเน่านะครับเพราะมีเคล็ดลับุ
แล้วก็อ้มลงเลย
พิเศษ
วางให้ตรงๆ
วางตรงๆ
คราวนี้ก็กลบดินได้เลย
แล้วเวลากลบก็กลบ ประมาณครึ่งถุงใช่ไหมครับ
ครึ่งถุงเอาแค่นี้
เนี่ยวันนี้มาถ่ายให้เห็น ชัดๆช้าๆ
บางคนเอาเคมีลงเข้าไปปุ๊บ แล้ว
เน่าหมด
น่าเค็ม
พอรากมันเดินปุ๊บ
กินแล้ว
เค็ม
มันหด
เค็ม
มันหด มันหด แล้วปลายจะไหม้ นะ ชอบเอาฟูรดานมั่งอะไรมั่งก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ผมก็อยาก ให้เราทดสอบให้ดู ที่เราได้ผลมาเนาะ เอาแค่นี้เนี่ยเดี๋ยวดูตรงนี้ดูเอาแค่นี้พอ เดี๋ยวเราเอาดินอันนี้
ดิน
ลุง
ปกติทั่วไปนะครับ
นะลุง
ที่เขาขายกันตามร้านต้นไม้นะครับ
5 ถุงร้อย 10 ถุงร้อยนะฮะ
5 ถุงร้อย
5 ถุงร้อย
5 ถุงร้อยมั้ง
10 ถุงร้อย
ประมาณนั้น
อันนี้มีพยานมานะครับ
ธรรมดาก่อน
ค่ะ
ให้เขาติดก่อน
พยาน
5ถุงร้อย6ถุงร้อย
เนี่ย มีพยานเยอะพยานแวดล้อมเยอะ คนกลางนั่นคือเฒ่าแก่เนี้ย
ใช่ค่ะ
เจ้าของสวน ผู้เก็บเงินนะครับ
ผู้เก็บเงิน
ใช่ใช่
ปีนี้ได้ล้านหนึ่งเนาะ
ล้านกว่า
ล้านกว่า
ว่าแล้ว
เห็นไหมล่ะ เป็นเกษตรกรอ่ะทำเงินได้เป็นล้านนะครับ
ยังตัดไม่หมดอีกเนี่ยโอ้โห
ทำดีๆนะครับทำให้เก็บเงินให้อยู่นะครับอย่าไป เอาเงินไปเล่น การพนันหมด
เล่นเล่นเล่นทางนี้ก็เล่นการ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งแล้วก็เอาดินอันนี้โรยๆข้างหน้าหน่อยนะได้ความชุ่มชื้น
โอเค
นี่ ดินอันนี้แหละที่มีเยื่อมะพร้าวอะไรพวกนี้มีแกบมีอะไรพวกนี้ฮะ
อืม
เนี่ย
โรยแต่งหน้านะฮะ
แต่งหน้าหน่อย เดี๋ยวเขาจะชุ่มชื้น
ไอ้ดีก็มีหญ้าปิดซะหน่อย
ผสมกันไป
อย่าปิด
ถ้าว่าแล้ว
แล้วก็สักหน่อยก็เอาหญ้าอะไรปิดก็ได้
อืม
ใบไม้ดีกว่าถ้าจะดี
ใบไม้ก็ได้
รับรอง รัดแน่นอน เอ๊ะวันนั้นปลูกวันอะไรแล้วลุง ที่มารัดแล้วน่ะเดี๋ยวจะฉีดให้ดู
ได้อาทิตย์แล้วนะ
อาทิตย์หนึ่งรัดแล้ว
ต้นที่ปลูกไปอาทิตย์ที่แล้วก็
แค่นี้พอ
ภาษาชาวสวนเรียกว่ารัดแล้วนะครับ
รัดแล้ว
วันที่ 15
สาวยองเขาว่ารัดแล้ว
รัดแล้วคือติด
<laughs> ติดแล้ว
กำลังจะปลิใบกำลังจะแตกใบใหม่
แตกใบใหม่ แล้วเราก็ใช้ ไอ้กรด อะมิโนเนี่ยโปรตีนอะมิโน2551ตัวนี้
ครับ
ใส่ ประมาณ5 ซีซีต่อต้น หรือบัวหนึ่งก็ได้10 ซีซีฮะใส่ไปเลย ใส่ไปในบัวเนี่ย
เพื่อป้องกันรากเน่าแล้วก็
รากเน่าแล้วก็โรคเชื้อรา
ฟูซาเรียมแล้วก็ไฟทอปธอรา
ฟูซาเรียม เนี่ย ที่ทุเรียนกลัวมากแล้วก็ราดรดให้ชุ่มสักหน่อย บัวหนึ่งก็ลดได้ประมาณ3 ต้นอ่ะ3 ต้น4 ต้นอันนี้เอาแค่นี้ แค่นี้เดี๋ยวเราก็ปักไม้ไม่ให้ต้นมันโยก
โอเค
เกษตรกรอย่าเพิ่งใส่สารเคมีนะให้เขารัดก่อน <laughs> รัดเขาหมายความว่าติดแล้วแค่นี้เองครับตัดใหม่
ขนส่งไม้ค้ำยันให้กำลังปลูกทุเรียนใช่ไหมครับ
ค่ะกำลังปลูกอยู่ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ปลูกได้ประมาณเดือนนึงแล้วค่ะ
กี่ต้นครับ
ก็ประมาณ207ต้นค่ะ
นอนนะเห็นไหม
207 ต้น
นี่แบบนี้แหละ
เท่าแก่นี้นะครับ
แกะเนื้อเลยทีนี้
ได้ต้นละหมื่นกว่านะครับ
เราสมพรปากค่ะ
แล้วเราก็ มัด แล้วไม่ให้เขาโยกเวลาลมพัด เดี๋ยวเขาโยกแล้วรากเขาจะไม่ติดไม่รัด
ค่ะ
เนี่ยมัดให้มัน ฮะไม่ต้องมัดแน่นเท่าไหร่มัดล้มหลวม อันนี้ก็เสร็จพิธีขั้นตอน
มัดรวมๆ
แค่นี้เองครับไม่โยกแล้ว
ครับ
อันนี้โอกาสติด 100%
เสร็จแล้ว